มาดูข้อแรกนะครับ ข้อที่1นะครับ ตรงนี้นะครับบอกว่า ลักษณะใดต่อไปนี้เป็นลักษณะ การแปรผันแบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือการลักษณะการแปรผันเนี่ยจะเป็นลักษณะการแปรผันทางพันธุกรรมนะครับ พันธุกรรมเนี่ยจะมีการแปรผันอยู่2แบบคือแบบ เขาเรียกว่าแบบต่อเนื่องเนาะ แบบต่อเนื่อง แบบต่อเนื่องกับอีกแบบหนึ่งคือไม่ต่อเนื่อง สองอันนี้ต่างกันยังไง สองนี้ต่างกันที่ถ้าแบบต่อเนื่องเนี่ยจะต้องบวกสิ่งหนึ่งเข้าไปนั่นก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็หมายถึงว่า มีพันธุกรรมมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ จะต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ ที่ทำให้พันธุกรรมนั้นเปลี่ยนไป เช่นอะไรบ้างล่ะที่ทำให้พันธุกรรมนั้นเปลี่ยนไป เช่นความสูง พ่อแม่เราสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากสูงไปกว่านี้นะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะไปกินนมเยอะๆ ออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ย เราก็จะสูงมากขึ้น ดังนั้นความสูงเนี่ยจะเป็นพันธุกรรมแบบต่อเนื่องนะครับ หรือว่าสีผิวนี่เหมือนกัน พ่อแม่เราผิวคล้ำ แต่ถ้าเราอยากกินเป็นผิวขาวใช่ไหม เราก็พยายามไม่ออกแดดไป ทาครีมผิวขาวอะไรแบบเนี้ย เขาเรียกว่ามันบวกกับสิ่งแวดล้อมเข้าไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง คือสามารถที่จะพัฒนาไปได้นะครับ อันนี้คือพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง ส่วนพันธุกรรมที่มันไม่ต่อเนื่องเป็นไง พันธุกรรมที่ไม่ต่อเนื่องก็คือพันธุกรรมที่ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยจะถูกควบคุมโดยยีนที่มีจำนวนน้อยคู่นะครับ สามารถแยกลักษณะได้อย่างชัดเจนเลย เช่น การมีลักยิ้มเราก็บอกได้เลยว่ามีลักยิ้มไม่มีลักยิ้ม มีติ่งหูไม่มีติ่งหูพวกนี้จะเป็นพันธุกรรมที่เขาเรียกว่าพันธุกรรมไม่ต่อเนื่อง ความถนัดซ้ายถนัดขวาแบบนี้เราก็แยกได้เลยว่าคนนี้ถนัดซ้ายหรือถนัดขวา คิ้วห่างไม่ห่างแบบนี้ก็แยกได้เลย การห่อลิ้นห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้แยกได้เลยนะครับ การมีติ่งหูไม่มีติ่งแล้วก็การห่อลิ้นอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะ ก็สรุปว่าพวกเนี้ยอาจจะเป็นพันธุกรรมที่มัน ต่อเนื่องนะครับ ไม่ต่อเนื่องนะครับ อันนี้สีผิวไม่ใช่นะครับ พวกนี้จะเป็นพันธุกรรมที่ไม่ต่อเนื่อง ข้อนี้เขาถามหาพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง ก็มีข้อเดียวคือสีผิวแล้วก็ความสูงนะครับ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับในอนาคตนะครับ ที่มันจะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนะครับ สมมุติเราไปทำงานในที่กลางแจ้งแบบนี้ผิวเราก็จะคล้ำลงนะครับ ถ้าเราทำงานในออฟฟิศผิวก็จะขาว ถ้าไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น ไม่ค่อยมีแดดอากาศเย็นแบบนี้ผิวก็จะขาวนะครับ ความสูงแบบนี้ถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆดื่มนมเยอะๆแบบนี้ความสูงเราก็จะสูงมากขึ้นกว่าปกตินั่นเอง นะครับโอเคนะครับก็ผ่านไปแล้วข้อที่1นะครับก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ยากนะครับคือข้อสอบวิทย์ทั่วไปเนี่ยเขาจะวัดกันแค่รู้หรือไม่รู้แค่นั้นเองนะครับแล้วอันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจแล้วเราก็มาดูเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมายนะครับจะไม่เหมือนกับที่เป็นวิทย์เพียวที่เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะพวกนั้นจะค่อนข้างซีเรียสลงไปถึงรายละเอียด นิดนึงนะครับ ข้อนี้เอาง่ายๆเวลานักเรียนถามนักเรียนก็จำว่าอะไรบ้างที่เป็นพันธุกรรมต่อเนื่องแบบไม่ต่อเนื่องเป็นไงแค่นั้นเองนะครับส่วนมากข้อสอบก็จะออกอยู่แค่นี้แหละสีผิวความสูงนะครับอีกอันนึงถ้าเป็นพันธุกรรมต่อเนื่องก็คือน้ำหนักอะไรแบบนี้นะครับน้ำหนักที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ นะครับโอเคนะครับแล้วเราไปดูข้อถัดไปกัน ข้อที่2นะครับข้อนี้บอกว่าการผสมกันระหว่าง จีโนไทป์ที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C เล็ก C ใหญ่ C เล็ก จะมีโอกาสได้ลูกผสมที่เป็น homologous ยีนด้อยเท่าใดนะครับคำว่า homologous ยีนด้อยหรือภาษาอังกฤษ homozygous recessive เนี่ยนะครับคืออะไรคือไอ้เจ้ายีนคำว่าถ้ามันเป็น homozygous ยีนด้อยเนี่ยหมายถึงว่ามันจะต้องมียีนที่เป็นยีนด้อยครูเขียนด้านล่างแล้วกันมันจะได้ไม่ไปสับสนกับด้านบนยีนด้อยก็คือการเข้าคู่ของยีนด้อยที่เป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กหรือ C เล็ก C เล็กพวกนี้ นะครับอันนี้จะเรียกว่า homozygous จากยีนด้อยนะครับที่มียีนด้อยมาคู่กัน นะครับอันนี้จะเรียกถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กแบบนี้จะเรียก hetero นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับเราก็มาเข้าคู่นะครับทีละคู่ทีละคู่นะครับว่าจะเกิด การเข้าคู่ของยีนด้อยเท่าไหร่คู่แรกก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับ cross กับ A ใหญ่ A เล็ก นะครับแล้วเราก็มาเขียนในตารางนะครับการเข้าคู่ การ cross กันนะครับเราก็จะได้ตรงนี้นะครับว่า A ใหญ่ A เล็กใช่ไหมอันนี้ก็ A ใหญ่ A เล็ก นะครับอันนี้อาจจะเป็นพ่อแม่อะไรแบบนี้ นะครับช่องแรกก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ใช่ไหม A ใหญ่ตัวหนึ่งมาจากด้านบนใหญ่ตัวหนึ่งมาจากด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น A ใหญ่กับ A เล็ก นะครับ A ใหญ่ตัวหนึ่งจากด้านข้าง A เล็กตัวหนึ่งจากด้านบนอันนี้ก็เป็น A ใหญ่กับ A เล็ก A ใหญ่จากด้านบน A เล็กจากด้านข้างและช่องสุดท้ายก็คือ A เล็กกับ A เล็กนะครับก็จะเห็นว่านะครับ โอกาสที่จะเกิดการเข้าคู่ของ A เล็กกับ A เล็กเนี่ยมันมีอยู่1จากทั้งหมดกี่ช่อง1 2 3 4จากทั้งหมด4ช่องก็คือ1/4นั่นเองที่จะปรากฏ A เล็ก A เล็ก ใช่ไหมครับหรือพูด1หรือจะพูดว่า1ใน4นั่นเอง นะครับ ทีนี้ มาดู เคสที่2นะครับ กรณีที่ 2 ก็คือB ใหญ่กับ B เล็กนะครับ cross กับ B ใหญ่ กับ B เล็กนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เป็นตารางเหมือนเดิมนะครับเอา cross ออกมาเป็นตารางเหมือนเดิมนะครับวับ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อ ครับแม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรครับ B ใหญ่ อันนี้ก็คือ B เล็กนะครับ ก็คือจีโนไทป์ตรงนี้ นะครับ ที่มันจะแยกออกนะครับ คล้ายเป็นแยกออกตอนที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น B ใหญ่กับ B เล็กนะครับ เราก็จะมาเข้าคู่กันที่นี่ นะครับ พอเราตั้งแกมีตได้แล้ว หรือตั้งเซลล์สืบพันธุ์ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น B ใหญ่กับ B ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็น B ใหญ่กับ B เล็กนะครับ B ใหญ่ตัวหนึ่งจากนี่B เล็กตัวหนึ่งจากด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น B ใหญ่กับ B เล็ก คือ B ใหญ่มาจากด้านบนนี้ 1 ตัว B เล็กมาจากฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็น B เล็กกับ B เล็กนะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้มารวมกันเลยกลายเป็นช่องนี้นะครับ ก็คือจะมีโอกาสปรากฏ B เล็กกับ B เล็กก็คือ 1 ใน 4 นั่นเองนะครับ บางคนเดาออกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา C ใหญ่กับ C เล็ก มา cross กันนะครับ หรือมาผสมกัน เราก็จะได้เป็น C ใหญ่กับ C เล็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเข้าในตารางเหมือนกันเลย นะครับ บางคนมองออกแล้วว่ามันตอบอะไรนะครับ ครูจึงบอกว่าข้อสอบตรงนี้มันไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนทำบ่อยๆนะครับ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไป นะครับ พ่อแม่เนาะ ตรงนี้ก็คือ C ใหญ่กับ C เล็ก อันนี้ก็คือ C ใหญ่กับ C เล็กเนาะ ตรงนี้ก็คือเป็น C ใหญ่ C ใหญ่ อันนี้ก็คือเป็น C ใหญ่ C เล็กนะครับ อันนี้ก็คือเป็น C ใหญ่กับ C เล็ก และสุดท้ายก็คือ C เล็กกับ C เล็ก เห็นไหม C เล็กกับ C เล็กก็มีโอกาสปรากฏก็คือ 1 ใน 4 เหมือนกัน นะครับ บางคนที่เชี่ยวชาญก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราเอา จีโนไทป์ที่เป็น heterologous เนี่ยที่เป็นตัวหนึ่งเป็นยีน เด่นตัวหนึ่งเป็นยีนด้อยนะครับ มา cross กันโอกาสที่จะปรากฏยีนด้อยก็คือ 1 ใน 4 นั่นเองนะครับ ทีนี้เขาถามว่าการผสมกันโอกาสที่จะได้ลูกเป็น homozygous จากยีนด้อยนะครับ ก็คือคำว่า homozygous จากยีนด้อยก็คือเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องเอาอัตราความน่าจะเป็นการเกิดทั้งหมดเนี่ยมาคอสกันนะครับ หรือมารวมกันก็คือจะเป็นเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน4คูณเศษ1ส่วน4นะครับ เราก็จะได้เป็น4 4 16 16คูณ4นะครับ ก็คือเศษ1ส่วน64นั่นเอง นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะ มีลูกผสมที่เป็นยีนด้อยทั้งหมดนะครับ ที่เป็น โฮโมไซกัส นะครับ แบบที่เป็นยีนด้อยก็คือ1ใน64นั่นเอง นะครับ ก็คือตอบข้อที่1นั่นเอง นะครับ ก็เห็นว่าข้อสอบมันไม่ยากนะครับ มันไม่ยากเลย ทีนี้ถ้าเกิดเราทำบ่อยๆนะครับ ก็คือเราก็ควรจะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าเอายีนด้อย ยีนเด่น1ตัวยีนด้อย1ตัวมาผสมกับยีนเด่น1ตัวยีนด้อย1ตัวโอกาสที่จะปรากฏยีนด้อยก็คือ1ใน4ตัวเนี้ยมันแค่เปลี่ยนสัญลักษณ์เฉยๆนะครับ ก็เป็นยีนเด่น1ตัวยีนด้อย1ตัวเหมือนกันยีนเด่น1ตัวยีนด้อย1ตัวเหมือนกัน ดังนั้นเศษส่วนที่เกิดขึ้นมันก็คือเศษ1ส่วน4เหมือนเดิม เปลี่ยนมาเป็น c ก็ยังเป็นเศษ1ส่วน4เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ถ้านักเรียนฝึกทำบ่อยๆนักเรียนก็จะทราบพอมองโจทย์ออกปุ๊บ นักเรียนก็จะสามารถเอาตรงนี้มาคูณกันได้เลยเศษ1ส่วน4คูณ1ส่วน4คูณ1ส่วน4เป็นเศษ1ส่วน64อะไรแบบเนี้ย นะครับ เวลาไปทำข้อสอบเนี่ย หลายคนทำได้นะ แต่ว่าทำไม่ทันเวลา นะครับ เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่านี่แหละความเชี่ยวชาญในการทำข้อสอบนะครับ แน่นอนทุกคนรู้ครับว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ บางคนที่เขาทำบ่อยๆ เขารู้เลยว่าข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน64ถ้าโจทย์มาแบบนี้ บางคนที่ไม่ได้ทำบ่อยเท่าไหร่ อาจจะรู้ว่าต้องเอาเศษ1ส่วน4คูณ1ส่วน4คูณ1ส่วน4จะเป็นเศษ1ส่วน64นะอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนที่ไม่เคยทำข้อสอบเลย แต่เคยเรียนมาในห้องเรียนนะครับ มันก็จะต้องมาหาทีละช่องทีละช่องทีละช่องแล้วก็ได้แบบนี้ แล้วถามว่าได้คำตอบเดียวกันไหมได้คำตอบเดียวกัน แต่ใช้เวลาไม่เท่ากัน แล้วถามว่าถ้าไปสอบจริงๆ ใครจะได้เปรียบ แน่นอนก็ต้องเป็นคนที่ทำข้อสอบบ่อยๆ ดังนั้นครูจึง บอกเสมอว่าการฝึกทำข้อสอบเนี่ยสำคัญพอๆกับการ ตั้งใจเรียนในห้องเรียน นะครับ ต้องทำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราก็คือการไปสอบนั่นเอง นะครับ เรียนมาเป็นปีสอบไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ ดังนั้น ครูจึงอยากให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะครับ มันจะเกิดความเชี่ยวชาญ พอไปทำนักเรียนอาจจะนึกออกเลยว่า เนี่ยมันตอบข้อนี้เคยเห็นมาอะไรแบบเนี้ยได้เลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นข้อสอบวิทยาศาสตร์ทั่วไป นะครับ ส่วนมาก โจทย์มันไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกนะครับ ก็ หวังว่า นักเรียนจะได้ฝึกทำบ่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป